เขย่ามาปับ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 นี่ไงเด้งมาเลยกลายเป็นอ่า iron screen เดี๋ยวเรามาดู skill เพิ่มเติมนะครับคืออันข้างบนเนี่ยเหมือนเดิม สิ่งที่เพิ่มมาเนี่ยคือ iron screen ตรงนี้นะครับถ้าผู้เล่นคนไหนเนี่ยมาขโมยผักในสวนของผมเนี่ยจะมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ผมเนี่ยจะได้ผลผลิตอันนั้นไปด้วยเอ้ยใครที่เอาเล็กคูณมาวิ่งวิ่งป้วนเปี้ยนเนี่ยก็เจอกันได้นะอันนี้คุยกันหน่อยนะ สำหรับอัปเดตใหม่ในครั้งนี้นะทุกคนดูเหมือนว่าจะมีตู้ที่แบบนำสัตว์เลี้ยงเนี่ยแต่ต้องเลเวลห้าสิบนะครับเลเวลห้าสิบก็คืออายุของสัตว์เลี้ยงนี่แหละ ไอ ดี ของผมเนี่ยมีแค่ผึ้งตัวนี้เลยนะผึ้งเกสรครับที่แบบเลเวลห้าสิบและสำหรับในส่วนของร้านเกียร์เนี่ยมีนี่ด้วยเลเวลนะครับ level up lollipop นะทุกคนแต่น่าจะแบบขายยากผมว่าถ้ากินอันเดียวเนี่ยน่าจะแบบมีเวลห้าสิบเดี๋ยวผมจะลองเสียสละเอ่อผึ้งเกสรใส่เลยนะทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนโอเคใส่ไปแล้วครับตอนนี้ผึ้งเกสรอยู่ในนี้อ๋อต้องใช้เงินอีกห้าร้อยล้านนะทุกคนโอเคสตาร์ทเลยนะครับใช้เวลาทำก็คือหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ส่วนสำหรับร้านค้าเนี่ยมีเมล็ดใหม่ทุกคนเป็นอ่าต้นสนอันนี้เนี่ยผมอาจจะแบบไม่ค่อยร่าเริงหน่อยนะทุกคนเพราะว่าปวดหัวเวียนหัวไปหมดเลยครับขนาดป่วยยังต้องมาเล่น <laughs> แม่ยอมไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวไม่ทันเห็นปะคือถ้าผมไม่มาเล่นเนี่ยผมอดได้นี่เลยนะ jump pad ครับซึ่งอันนี้เนี่ยเขามาให้เล่นนะอ้าวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห แล้วนั่นคือเห็ดไดโนเสาร์ผมทุกคนโอ้ my god jump ทีเดียวขึ้นยันนู่นเห็นไหม ผมเนี่ยเล่นมาโอ้โหได้ห้า jump เลยทุกคนเห็นปะคือเขามาห้ารอบผมก็แบบเล่นห้ารอบเลยนะคือถ้าเราแบบคล้ายๆเหมือนเออเป็น parkour ไหมหรือ obby นี่แหละทุกคนผมก็เรียกไม่ถูกนะครับก็คือให้เราเล่นเนี่ยเป็นแบบตะลุยด่านแล้วเราจะได้ jump pad อันนี้มาถ้าเราแบบชนะซึ่งเขามาให้เราแบบห้ารอบผมก็ซัดเลยห้ารอบนะครับนี่ก็จะได้เป็นแผ่นๆนี้เอาไปกระโดดสำหรับอัปเดตนี้เนี่ยถ้าเราอยากเล่นให้เก่งเนี่ยต้องมีแบบนกฮูกหรือไม่ก็คาปิบารานะเพื่อแบบดันเวลนะทุกคน แล้วก็แน่นอนทุกคนนกกระจอกเทศแต่นกกระจอกเทศเนี่ยผมมีแค่สองนะผมก็แบบพยายามปั้นเวลครับยิ่งนกกระจอกเทศของเราเนี่ยเวลเยอะเวลาแบบ random ออกมาเนี่ยคือสัตว์เลี้ยงก็จะมีแบบอายุที่มากขึ้นไปด้วยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยว เบียร์ดีเพิ่มมาด้วยทุกคนคืออะไรอ่ะดูเหมือนว่าเขาจะต้องการต้นไม้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอะทำต้นไม้เอ่อเนี่ยกระดูกเนี่ยเยอะมากเลยทุกคนเดี๋ยวลองดูนะอ่ามีไหมสักแบบสักสี่นี่เลยห้าสิบลองดูนะทุกคน ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวนะไปต่อ มีหกสิบความจริงเนี่ยเราค่อยๆสะสมก็ได้ไหมเดี๋ยวผมลองดูนี้นะ แล้วก็ลองใส่ดูอ่ะจริงด้วยทุกคนค่อยๆไปก็ได้นะครับอันนี้อันนี้คือถ้าผมแบบกดทั้งหมดเลยได้ไหม มีอะไรที่ผมแบบเผยนี่ไหมเดี๋ยวผมลองกดทั้งหมดอันนี้ป่ะทุกคน โอ้โหร้อยโลเลยเหรออ่ะใส่อีกครับ มีไม้ไผ่ด้วยนะทำ quest มาอู้ยยานอวกาศของเราผมลองใส่รัวๆเลยทุกคน เอ้ยนี่ไงอ๋อ เป็นการ up level อ่าตู้ ดี เอ็น เอ ของเราอะทุกคนเทินเทือนะครับแดงเถือกเลยอะผมก็ใส่สุดเลยดีนะผมแบบเก็บไว้เยอะนะต้น <laughs> แบบกะรอขายทีเดียวไงก็ฟาร์มฟาร์มแบบไม่พอใจก็ทุบทิ้งนะจนกว่าจะใหญ่อะไรอย่างงี้นะทุกคนแต่อันเนี้ยคือสัตว์เลี้ยงของเราจะแบบมีการแบบกลายพันธุ์เหรอเดี๋ยวอีกห้าสิบห้านาทีเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะ
ทุกคนรู้หรือยังร้านกาวิปช็อปมีผึ้งดิสโก้ขายด้วยและก็ combo butterfly นอกจากจะมีการเติม item ต่างๆเรายังมีเติม Robux รวดเร็วปลอดภัยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากจะเติม map ไหนให้มาที่สินค้าทั้งหมดและคลิกเข้าไปเลยเลื่อนลงมาข้างล่างหา map ที่พวกเราต้องการจะเติมอย่าง growagarden ที่ยอดฮิตสุดๆในตอนนี้คิดถึงการเติมให้คิดถึงกาวิปช็อป
ผมขอดูตู้ craft อุ้ยมาแล้วของ craft เดี๋ยวนะอันนี้คือของแต่งฟาร์มมันใหม่เหรอโอ้ my god เป็นเหมือนแบบของแบบพิพิธภัณฑ์เลยทุกคนอ่ะผิดอันอันนี้นะทุกคนเอาดีสวยๆเลยตู้ ดี เอ็น เอ อยากได้ หกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอกาสเยอะนะ แล้วก็จะมีเอ่อดีครับเป็นไข่ใหม่เดี๋ยวเราใช้สามเขาแบบงัดรัวๆเหมือนเดิมทุกคนแต่ไข่ไดโนเสาร์อะผมอะมีน้อยแล้วไงตอนเนี้ยก็คือผมเอาไป craft แบบไอ้นี่ไงเอาไป craft แบบว่า กล่องสุ่มอะผมอยากได้รั้วทุกคนเห็นไหมเห็นรั้วไหมครับรั้วตรงบ้านผมอยากได้แบบครอบเลยนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะทุกคนว่าเขาแบบต้องการแบบน้ำหนักเท่าไหร่หรืออาจจะไซส์เท่าไหร่ก็ได้อาจผมลองแบบไซส์เล็กเลยอุ้ยได้เว้ยเฮ้ย โอเคครึ่งชั่วโมงครับทุกคนอันนี้เป็นไข่ใหม่ซึ่งไข่ใหม่แน่นอนครับถ้าใครแบบรีบก็สามารถเติมได้เลยนะอันนี้มีไข่แบบลึกลับด้วยนะครับแล้วก็จะมีสไปโนซอรัสโอ้โหดีอยากได้เลยเขาบอกว่าความสามารถเนี่ยสูสีกับทีเล็กเลยนะนะครับแต่น่าจะเก่งกว่าคิดว่านะแต่ที่แน่ๆครับหลักๆเด่นๆอ่ะผมว่าน่าจะเป็นตู้นี้แหละที่หลายๆคนอยากรู้ว่าเออถ้าใส่สัตว์เลี้ยงไปเนี่ยจะเป็นยังไงจะได้คืนไหมอันนี้ผมก็ลองให้ดูแล้วเดี๋ยวรอแล้วก็อีกหนึ่งส่วนนะครับก็คือนี่เลยที่อัปเกรดคือเราต้องเอาผลไม้เนี่ยผลผลิตของเราเนี่ยไปใส่เรื่อยๆนะทุกคนเพื่อให้เลเวลเต็มและจะได้ตู้ประมาณนี้น่าจะมีโอกาส โอกาสที่จะได้แบบทีเล็กมากขึ้นอุ้ยหรืออาจจะมีตัวอื่นด้วยไหมอันนี้ไม่ชัวร์นะครับไม่รู้ว่าจะมีโอกาสแบบเอ้ยได้แบบสไปโนไหมเนี่ยพวกไดโนเสาร์ใหม่อันนี้ก็ต้องรอดูนะทุกคนแล้วก็นะทุกคนอันนี้เนี่ยผมเผลอมองข้ามครับเป็นของเล่นสรุปมีของใหม่ในร้านเกียร์เนี่ยสามชิ้นทุกคนมีลูกอมแล้วเหมือนเป็นแบบกระดูกของเล่นเนี่ยพวกของเล่นพวกกระดูกเพิ่มอันนี้น่าจะเพิ่มเวลแหละอีกเจ็ดวิครับเดี๋ยวมารอดูกันนะว่าเขาจะแบบอัปเกรดให้ผมเลยหรือเปล่านะ ในสาม สอง หนึ่งไป แบะโอเคอุ้ย อันนี้ผมใส่ตัวอะไรไปนะก็น่าจะไม่ตึงนะปกติผมก็ใส่แบบตัวง่ายๆอะไรเงี้ยอ๋อเป็นผึ้งฮันนี่ทุกคน ระดับอะไรนะอุ้ยแต่ได้ไข่สามฟองเหรอก็อาจจะมีโอกาสได้ไข่ที่มากขึ้นผมว่าน่าจะมีโอกาสได้ทีเล็กอะอย่างน้อยต้องแบบ สักหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะโอ้แต่ตอนนั้นนะผมเอานกฮูกไปใส่นะหรือผมจะลองเอานกฮูกไปใส่ดีระดับดีวายอะไรเงี้ยทุกคนถือว่าลองอีกครั้งหนึ่งอ่ะมดไหมมดวัดใจไปเลยไงจบจบอู้เนี่ยมีมดตัวใหญ่ด้วยนะใหญ่ขึ้นมานิดหน่อย เอาไหมมีมดแดงด้วยทุกคน แต่ก็น่าเสียดายนะมดอ่ะมีน้อยด้วยไงทุกคนประเด็นอ่ะผมอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวใส่นี้ไปก่อนลอง test อีกสักรอบหนึ่ง ดูซิว่าเราจะใช้เอ้ยนี่ไงประหยัดเวลาด้วยทุกคน ถ้าเราอัพเต็มเนี่ยจากเอ่อหนึ่งชั่วโมงก็เหลือยี่สิบสี่นาทีนะ วันนี้ก็ดีขึ้นนะเรียกได้ว่าหาไข่ได้แบบรัวๆแล้วสำหรับไข่ไดโนเสาร์ไข่ไดโนเสาร์อันใหม่ครับนี่เอาผิดยันนี่อันนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราก็ craft ต่อเลยครับรู้สึกว่าจะได้แค่แบบหนึ่งฟองนะอันนี้ก็น่าจะใช้เวลาฟักค่อนข้างนานแล้วผมคิดว่านะวางตรงนี้เลยแล้วกัน ก็สี่ชั่วโมงครับคือตรงนี้เนี่ยผมพลาดไปได้ไงนะครับเนี่ยเพจเอกเนี่ยคือลุงเขาปรับปรุงร้านใหม่นะครับถ้าเราจะซื้อไข่เนี่ยเราต้องกดคุยแล้วก็หัวข้อแรกนะทุกคนเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะขายเป็นเหมือนแบบพวกเมล็ดอะไรอย่างนี้เลยนะเออนี่ก็ดีนะในที่สุดนะครับหนึ่งชั่วโมงผ่านไปเสร็จสักทีเดี๋ยวมาดูผึ้งของผมหลังจากที่ทำการกลายพันธุ์ เขย่ามาปับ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 นี่ไงเด้งมาเลยกลายเป็นอ่า iron skin ตอนแรกอะผมคิดว่าสัตว์เลี้ยงจะหายไหมนะแต่ก็ไม่หายเออผมคิดได้ไงสัตว์เลี้ยงหายไม่หายโอเคใส่ไปต่อแล้วกันปานงโฮกฝากด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอ่อ ลองผึ้ง iron skin นะเหมือนเป็น skin แต่เขาก็มีความสามารถเพิ่มเติมนะเดี๋ยวเรามาดู skill เพิ่มเติมนะครับคืออันข้างบนเนี่ยเหมือนเดิมสิ่งที่เพิ่มมาเนี่ยคือ iron skin ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าผู้เล่นคนไหนเนี่ยมาขโมยแบบใช้ raccoon นะหรือ สามสิบเจ็ด Robux อันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคนว่าจะเกี่ยวหรือเปล่าก็นั่นแหละถ้าผู้เล่นคนไหนเนี่ยมาขโมยผักในสวนของผมเนี่ยจะมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ผมเนี่ยจะได้ผลผลิตอันนั้นไปด้วยเอ้ยใครที่เอา raccoon มาวิ่งวิ่งป้วนเปี้ยนเนี่ยก็เจอกันได้นะอันนี้คุยกันหน่อยนะ <laughs> เออถ้าคุณได้ผมก็ต้องได้ถามว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะไหมก็เยอะนะยิ่งเวลสูงก็จะแบบเก่งขึ้นผมว่าน่าจะมีโอกาสได้เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะปั๊มตังกันรัวๆเลยอะผมว่าสัตว์เลี้ยงตัวไหนที่กลายพันธุ์เนี่ยเราต้องแบบต้องเป็นสัตว์เลี้ยงที่ใช้ได้บ่อยอย่างครับอุ้ยตัวไหนดีครับปิปลาร่ามาเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ซอมบี้ด้วยนะทุกคนขาดเวลเดียวอีกอายุเดียวเท่านั้นครับแต่ก็น่าจะนานอยู่นะดูหลอด หลอดยังแบบได้ปิ่มๆครับผมว่าระบบนี้น่าสนใจมากทุกคนการกลายพันธุ์นะเออไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีแบบนี้นะถ้ามีแบบว่าได้แบบมี skill แบบนี้ไหมแบบอ่ากันแบบผู้เล่นขโมยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะมีปะ <laughs> คือถ้ามีเนี่ยผมจะได้แบบเอาผลไม้ผมไปโชว์ในเซิร์ฟรวมบ้างเป็นประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตใหม่ที่เพิ่มเข้ามายังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะทุกคน